สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับผมมีภาพข่าวภัยพิบัติหลายข่าวที่เกิดขึ้นจากเมื่อสัปดาห์ก่อนมาจนถึงล่าสุดซึ่งยังไม่ได้ทำเป็นคลิปข่าวให้ชมกัน โดยส่วนใหญ่เป็นภาพความเสียหายหรือหายนะที่เกิดขึ้นหลังจากภัยพิบัติสงบลงและมีข่าวภัยพิบัติที่เกิดขึ้นล่าสุดด้วย มาดูรายละเอียดข่าวกันครับ เราคงจำกันได้เมื่อประมาณสิบกว่าวันก่อนพายุทรายขนาดใหญ่ได้เกิดขึ้นในทะเลทรายโกบีของมองโกเลียแล้วพัดผ่านหลายเขตชุมชนของมองโกเลียจนพัดไปถึงกรุงปักกิ่งของจีน โดยพายุทรายนั้นทำให้ชาวมองโกลเสียชีวิตไปนับร้อยราย และส่งผลกระทบด้านมลภาวะในอากาศกับกรุงปักกิ่งและเขตใกล้เคียง ที่ถือว่าเป็นวิกฤตด้านมลภาวะจากฝุ่นทรายในอากาศที่หนักที่สุดในรอบทศวรรษของกรุงปักกิ่ง จนมาถึงเมื่อสองวันก่อนคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมพายุทรายขนาดใหญ่ลูกใหม่ก็เกิดขึ้นที่ทะเลทรายโกบีของมองโกเลียอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ชาวมองโกลมีการเตรียมการป้องกันและการหลบภัยที่ดีจึงมีผู้ได้รับผลกระทบไม่มากนัก แต่พายุทรายลูกล่าสุดได้พัดไปไกลถึงกรุงปักกิ่งของจีนเหมือนเดิมและยังพัดไปถึงกรุงโซลของเกาหลีใต้ด้วย ทำให้ทั้งกรุงปักกิ่งและกรุงโซลต้องเผชิญกับวิกฤตด้านมลภาวะในอากาศอย่างรุนแรง โดยทางจีนและเกาหลีใต้ต้องประกาศเตือนภัยฉุกเฉินด้านสภาพอากาศในหลายพื้นที่ ซึ่งกรุงโซลของเกาหลีใต้นั้นถือว่าต้องเผชิญกับวิกฤตด้านมลภาวะในอากาศที่รุนแรงที่สุดในรอบ ห้า ปี และเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เกิดพายุทรายขึ้นหลายลูกในแถบตะวันออกกลางซึ่งนอกจากซาอุดิอาระเบียและ ยู เอ อี จะได้รับผลกระทบหนักแล้ว คุณผู้ชมคงทราบแล้วว่าพายุทรายที่เกิดขึ้นในอียิปต์ในช่วงนั้นได้ทำให้เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ชื่อว่าเรือเอฟเวอร์กิฟเวนที่ติดธงปานามาได้ถูกพายุทรายโหมพัดจนเรือเสียหลักแล่นเข้าเกยตื้นที่ริมฝั่งของคลองสุเอซ ซึ่งคลองสุเอซนั้นมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรซึ่งเป็นเส้นทางลัดของเรือในอียิปต์ที่สะดวกในการขนส่งลำเลียงสินค้าระหว่างฟากยุโรปกับตะวันออกกลาง โดยเรือที่เสียหลักเกยตื้นนั้นได้จอดกีดขวางการเดินเรือของเรือลำอื่นๆอยู่นานหลายวัน เรือเอฟเวอร์กิฟเวนมีความยาวถึง สี่ร้อย เมตรกว้าง ห้าสิบเก้า เมตรที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ตู้ซึ่งล้วนแต่มีสินค้าต่างๆบรรจุอยู่ในตู้ เพราะเรือที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากนั้นจึงจอดเกยตื้นฝังลึกอยู่ริมคลองสุเอซอย่างไม่เคลื่อนไหว แม้หลายฝ่ายจะพยายามใช้วิธีการต่างๆเพื่อกู้เรือจากการเกยตื้นแต่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายเรือได้เพียงขยับเรือให้เคลื่อนเอียงได้เพียง สามสิบ องศาเท่านั้นจึงต้องรอให้ถึงเวลาที่ระดับน้ำในคลองสุเอซมีระดับที่สูงขึ้นที่อาจจะช่วยให้การกู้เรือประสบความสำเร็จได้ เหตุการณ์ที่เรือเกยตื้นขวางกั้นคลองสุเอซครั้งนี้ทำให้เรือบรรทุกสินค้าอื่นๆจำนวนหลายร้อยลำต้องพากันติดค้างอยู่ในคลองสุเอซด้วยทำให้เกิดความเสียหายทางธุรกิจนับเป็นมูลค่าอันมหาศาล นอกจากนั้นเรือขนส่งอื่นๆที่ไม่สามารถแล่นผ่านคลองสุเอซได้จึงจำเป็นต้องแล่นเรือไปอ้อมแหลมกู๊ดโฮปเพื่อนำสินค้าไปสู่ปลายทาง ซึ่งต้องเสียเวลาในการเดินเรือที่ไกลมากคือเสียเวลาเพิ่มขึ้นจากปกติถึงสิบวัน ต่อมาจนมาถึงล่าสุดนี้เมื่อระดับน้ำในคลองสุเอซเป็นใจคือมีระดับน้ำสูงขึ้นประกอบกับได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายในการกู้เรือจึงสามารถเคลื่อนย้ายเรือออกจากจุดที่เกยตื้นได้ ซึ่งต่อไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะทำให้ทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับคลองสุเอซจะต้องตระหนักว่าในช่วงเวลาที่มีพายุเกิดขึ้นในแถบนั้นจะต้องเฝ้าระวังและเตรียมการป้องกันเหตุร้ายอย่างรัดกุมที่สุด ที่เขตเมืองซิดนีย์ของรัฐนิวเซาท์เวลส์ในออสเตรเลียเมื่อสัปดาห์ก่อนถือว่าต้องเผชิญกับภัยพิบัติจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบ หกสิบ ปี ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เกิดอุทกภัยนั้นเป็นที่ราบลุ่มต่ำน้ำจึงระบายออกสู่ทะเลช้ามากทำให้เกิดน้ำท่วมหนักอยู่นานพอสมควร ซึ่งในช่วงที่เกิดน้ำท่วมหนักนั้นหลายพื้นที่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่เป็นพื้นที่สูงได้มีสัตว์และแมลงจำนวนมากมายหนีน้ำขึ้นมาบนพื้นที่นั้นเช่นแมลงมุมและหนู ทำให้เกิดผลกระทบหนักกับผู้ที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่เหล่านั้น และทางการของออสเตรเลียได้ประกาศเตือนภัยเกี่ยวกับโรคฉี่หนูและงูพิษชนิดต่างๆให้เฝ้าระวังในช่วงที่เกิดน้ำท่วมด้วย ภาพที่เห็นอยู่นี้คือบางพื้นที่ของรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่วิกฤตน้ำท่วมใหญ่เริ่มคลี่คลายตัวลงจึงมองเห็นถึงหายนะความเสียหายจากภัยพิบัติอย่างมากมาย ในขณะนี้หลายพื้นที่บนโลกได้เกิดลมพายุโจมตีอย่างหนัก ภาพที่เห็นอยู่นี้คือที่เขตยานเคดาของมาเลเซียที่เผชิญกับพายุอันรุนแรงจนสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างและสร้างความเดือดร้อนกับผู้คนไปทั่วเขตนั้น และที่สหรัฐนั้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาถือว่าเผชิญกับพายุที่รุนแรงที่สุดของปีนี้คือพื้นที่ของหลายเขตรัฐเช่นรัฐจอร์เจีย อลาบามา และโอไฮโอได้เกิดพายุฝนและพายุทอร์นาโดเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันโดยเกิดพายุทอร์นาโดขึ้นหลายสิบลูกและเกิดฝนตกหนักร้อยกว่าจุดซึ่งพายุทอร์นาโดบางลูกมีความแรงลมถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจึงทำให้มีชาวสหรัฐเสียชีวิตจากพายุไป หก รายและได้รับบาดเจ็บไปหลายราย นี่คือภาพความเสียหายในรัฐโอไฮโอของสหรัฐหลังจากที่พายุทอร์นาโดหลายลูกได้สงบลงที่ทำให้เกิดหายนะกับทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างอย่างมากมาย ที่อินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมได้เกิดพายุทอร์นาโดอย่างรุนแรงขึ้นในเขตเมืองบันดุงที่ทำให้บ้านเรือนเกือบ สามร้อย หลังได้รับความเสียหายหนักและมีผู้ได้รับบาดเจ็บไปหลายราย ในเวลาถัดมาวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมโรงกลั่นน้ำมันบาลองแกนที่เป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียที่ตั้งอยู่ใกล้เมืองบันดุงได้เกิดเหตุร้ายขึ้นคือได้ถูกฟ้าผ่าลงมาที่โรงกลั่นน้ำมันจนถังเก็บน้ำมันเกิดการระเบิดขึ้นและเกิดไฟไหม้โรงกลั่นอย่างรุนแรง เหตุการณ์ร้ายครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปห้าราย โดยความเสียหายนั้นมากมายจนยังไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมสภาพอากาศที่แปรปรวนหนักทำให้มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมหลายพื้นที่ของกรีซอย่างฉับพลันโดยต้องเผชิญกับอุณหภูมิอากาศที่ลดต่ำสุดซึ่งเกิดขึ้นอย่างเกินคาดคิดในช่วงเวลาที่ไม่ใช่ฤดูหนาวของกรีซ ที่บริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่งของดาเกสถานในเขตปกครองของรัสเซียได้เกิดเหตุหิมะไหลถล่มอย่างฉับพลันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาโดยมวลหิมะที่ไหลถล่มลงมาจากภูเขานั้นได้เคลื่อนตัวผ่านพื้นที่ต่ำกลางหมู่บ้านอย่างน่ากลัวโชคดีที่มวลหิมะไม่ได้ทำให้เกิดหายนะใหญ่ขึ้นคือมีเพียงรถยนต์สามคันและทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างของหมู่บ้านบางส่วนที่ถูกธารหิมะไหลถล่มทับและไม่มีผู้ได้รับอันตรายใดๆ สองข่าวสุดท้ายครับ เป็นข่าวของภูเขาไฟฟากราดานไฟยานในไอร์แลนด์ กับภูเขาไฟปาคายาในกัวเตมาลา ซึ่งภูเขาไฟทั้งสองลูกกำลังปะทุอย่างรุนแรงอยู่ในขณะนี้ โดยภูเขาไฟในไอร์แลนด์นั้นเกิดการปะทุอย่างหนักจนบริเวณปากปล่องภูเขาไฟต้องแตกออก แล้วธารลาวาได้ไหลหลากออกมาอย่างน่ากลัว ทำให้บรรดานักท่องเที่ยวที่เคยไปเที่ยวชมใกล้ภูเขาไฟได้นั้นต้องถูกทางการห้ามเข้าใกล้ในรัศมีที่อาจทำให้เกิดอันตราย ส่วนภูเขาไฟปาคาย่าในกัวเตมาลานั้นยังคงปะทุหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดปัญหาใหญ่กับสนามบินในกัวเตมาลาด้วย เพราะเถ้าถ่านจากภูเขาไฟนั้นเป็นอันตรายต่อการบิน จึงต้องมีการเคลียร์ทำความสะอาดพื้นที่ในบริเวณสนามบินทุกๆวัน สักศิลารายงานข่าว